ต้นหอมจากซานตงแม้เธอจะดูลุกเหมือนผู้ดีแต่เธอเป็นเออาเคแม่บ้านของเศรษฐีสั่งสอนพวกวิปริตราวกับเสือฟาดไปฟาดมาแม่บ้านคนนี้มีทักษะบางอย่างดึงครั้งเดียวได้ทั้งหมดทำเส้นระเมงบางกว่าเส้นผมเป็นที่เลื่องลือในตลาดอีกด้วยมันฝรั่งสามกิโลกรัมเธอชั่งมันด้วยมือเปล่าก็รู้เลยว่าเจ้าของร้านโกงน้ำหนักน้ำหนักขาดน่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กรัมเจ้าของร้านยังเล่นลิ้นเห็นแม่บ้านไม่ค่อยเป็นมิตรทำได้เอะอาเคเพิ่มให้เธออีกหนึ่งอันเดี๋ยว อันนั้นหนักเกิน เอาอันนี้ให้ฉันเจ้าของร้านไม่เชื่อแต่เมื่อวางมันฝรั่งบนตาชั่งตะลึงเลยทันทีที่แม่บ้านเลือกมาไม่ขาดเลยสักกรัมเธอเอามันฝรั่งใส่ถุงเดินออกไปอย่างไม่เชื่อสายตา อย่างกับยอดมนุษย์เมื่อไรเอที่อยู่บนกำลังจะออกไปแม่บ้านเตรียมอาหารถุงใหญ่ไว้ให้กลัวว่าเธอจะหิวจนเป็นลมอีกไม่คิดว่าเพิ่งออกจากประตูมาไรเอเพื่อช่วยสุนัขถูกมอไซค์ชนล้มเลือดไหลออกมาเต็มพื้นอูจินกำลังจะเรียกรถพยาบาลไรเอก็ลุกขึ้นมาด้วยตัวเองที่แท้ที่พื้นเป็นน้ำองุ่นที่แม่บ้านเตรียมไว้ให้เพื่อให้เธอได้อยู่ต่อหลานชายเริ่มต่อว่าลุงไออาเทไออาเทของตัวเองมีคนช่วยชีวิตสุนัขของลุงลุงให้เธออยู่ที่นี่สองขีดกลางสามวันไม่ได้หรอไม่งั้นสุนัขตายไปแล้วนะลุงจะทำไมกับคนช่วยชีวิตสุนัขทำไมใจร้ายอย่างนี้ให้คนอยู่ต่อหรือคืนสุนัขให้กับเธอการกดดันของหลานชายอูจินทำได้เอะอาเคปล่อยไปตกลงให้เธอได้อยู่ต่อรอลุงเดินจากไปเห็นเธอมีความสุขมากแม่บ้านเองก็ยังยิ้มเลยแล้วเธอก็เปลี่ยนโหมดทันทีเดินไปทำเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์อูจินเลิกงานกลับมาบ้านนำอาหารและยาที่เตรียมไว้ให้กับสุนัขมาเพราะสุนัขไม่ได้กินอะไรมาหลายวันทำให้เขาเสียใจไม่คิดว่าสุนัขจะผลักอาหารออกและยังเหลือออกมามีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นเหม็นปรากฏว่าเมื่อกี้ไรเอได้ให้มันกินบางอย่างกลับกินฉันเลี้ยงมาสิบปีนายกลับชอบเจ้านายเก่าเจ้าเล่ห์จริงๆเธอนำไวโอลินที่แม่ทิ้งไว้ให้มาซ่อมที่ร้านแต่ช่างบอกว่าค่าซ่อมประมาณหมื่นกว่าแต่ตอนนี้เธอไม่มีเงินจะไปเอาเงินมาจากไหนแม่บ้านรู้ว่าเธอต้องออกไปหางานทำพาเธอมาที่ห้องของตัวเองพร้อมที่จะให้เธอยืมอาวุธลับแม่บ้านเปิดตู้เสื้อผ้าข้างในเป็นชุดทำงานเต็มไปหมดไรเอเห็นก็ตะลึงนี่มันชุดเอเบเดียวกันหมดซื้อมาทำไมเยอะแยะขนาดนี้แม่บ้านปฏิเสธทันทีทุกตัวในนี้มีความแตกต่างกัน ทุกรายละเอียดแตกต่างกันใส่เสื้อผ้าที่ยืมแม่บ้านมาเธอไปด้วยความมั่นใจ ออกไปหางานทำแต่ดีได้ไม่ถึงสามวิรองเท้าหลุดแล้วรีบกระโดดขาเดียวกลับไปใส่รองเท้าผู้กำกับต้องตัดฉากนี้ออกนะอย่าออกอากาศน่าอายมากเธอไปสัมภาษณ์ครูสอนดนตรีแต่เป็นเจ้าหญิงนิทรมานานแม้ว่าจะอายุสามสิบแต่จังหวัดจันทบุรีแค่มัธยมต้นเปลี่ยนมหาบริษัทถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อถึงบริษัทสุดท้ายเธอต้องการสู้ด้วยฝีมือของเธอเลยเล่นไวโอลินต่อหน้าผู้สัมภาษณ์ประทับใจทักษะการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเธอแต่เพราะเป็นเจ้าหญิงนิทรานาน ร่างกายยังไม่สมบูรณ์ดี ส่งผลให้เธอควบคุมมือไม่ค่อยได้ คันชักแต่ละลงพื้น เธอเสียโอกาสอีกครั้ง เห็นป้ายโฆษณาข้างทาง รับสมัครเด็กเสิร์ฟเงินเดือนสูง เธอรีบไปสมัคร ครั้งนี้ไม่ต้องมีวุฒิการศึกษา แต่กำหนดอายุ ขอถามได้ไหม อายุของคุณ ฉันสิบเจ็ด ฉันสามสิบปี เธอถูกปฏิเสธอีกครั้ง เพราะเธออายุเยอะเกิน แต่ในความทรงจำของเธอ ตัวเองไม่กี่วันก่อน ยังเป็นเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีอยู่เลย อายุสิบแปดปีของฉันละ ยี่สิบปีของฉันละ ถ้าไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุ เธอจะไม่สูญเสียชีวิตวันรุ่นไป ด้วยความสามารถทางดนตรี คงสำเร็จไปนานแล้ว เป็นนักไวโอลินชื่อดัง ไม่เหมือนในตอนนี้ สมัครที่ไหนก็ไม่มีคนรับ ไม่คิดว่าจะได้รับข่าวดีเร็วขนาดนี้ ที่แม่ครูที่สอนดนตรีเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน เธอเลยได้ไปแทน สอนแทนช่วงเวลาหนึ่ง ร่างกายของหญิงสาวคือสามสิบปี แต่จิตใจของเธอเอเคสิบเจ็ดปี เพราะอยู่ในอาการโคม่ามานาน ฟื้นขึ้นมาก็กลายเป็นป้า เพราะตอนในยอยักษ์เป็นเอเคเด็กมัธยม ตอนนี้เลยหางานไม่ได้ ในที่สุดมีโอกาสได้ไปสอนดนตรีแทน เธอเตรียมการสอนทั้งคืน วันรุ่งขึ้นเธอออกไป ลืมวางมือถือสารไว้ที่บ้าน อุจิน รับสายแทนเธอ อีกฝ่ายให้เขาฝากบอก เพราะผู้ปกครองคิดว่าเธอไปมืออาชีพ ตอนบ่ายไม่ให้เธอสอนแล้ว อุจิน ทิ้งโน้ตไว้ที่หน้าห้องของเธอ แต่เขียนยังไม่เสร็จ บริษัทมีเรื่องด่วน รีบออกจากบ้านไป เธอกลับบ้านเห็นข้อความ คิดว่านี่เป็นกำลังใจให้เธอ เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมไปสอน เวลานี้ อุจิน นึกขึ้นได้ รีบขับรถไปหาไรเอแต่ดูเธอตั้งใจที่จะทำงานจริงๆ ไม่อยากให้เธอเสียความมั่นใจ ไม่กล้าพูดออกไป ในที่สุดก็ตัดสินใจหยุดเธอ ทำใจอยู่นานกว่าจะกล้าบอกเธอ คุณถูกไล่ออก แต่เสียงข้างทางมันดังเกินไป เธอไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไร เขาเลยต้องตะโกน คนเดินมาเตะปลั๊กหลุด คุณถูกไล่ออกแล้ว ต่อมาเธอก็นั่งร้องไห้เสียงดังอยู่ข้างทาง เสียใจร้องไห้เหมือนเด็ก หลังจากร้องไห้เสร็จ เธอก็ได้สติแล้ว เพราะอุบัติเหตุที่เธอได้รับ เป็นเพียงเรื่องเล็กเรื่องเล็ก วันรุ่งขึ้นทั้งสองไปด้วยกัน พาสุนัขไปหาหมอ แล้วจู่ๆเธอก็เห็นคนหนึ่งจากด้านหลัง เหมือนกับลุงของเธอเลย เธอเปิดประตูรถลงไป พุ่งไปที่กลางถนน เกือบจะโดนชนหลายครั้ง สิ่งนี้ไปกระตุ้นความทรงจำของอูจิน ปรากฏว่าอุบัติเหตุที่ทำให้ไรเอต้องอยู่ในอาการโคม่ามี